คุณผู้ชมคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาไถหนานทดลองแสดงแสงสีเสียงที่ท่าเรือเย่จินเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลโคมไฟนครไถหนานในปีนี้มีกำหนดจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ สิบสี่ มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นอกจากที่ไถหนานนครเกาสงก็เตรียมจัดงานเทศกาลโคมไฟอย่างยิ่งใหญ่เช่นกันผสมผสานการแสดงระบำน้ำพุและการจุดพลุที่สวยงามตระการตานอกจากนี้ยังเชิญร้านอาหารชื่อดังจำนวนมากร่วมออกร้านหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวมาร่วมงานมากขึ้นเทศบาลเกาสงทุ่มงบประมาณอุดหนุนกรุ๊ปทัวร์ที่เดินทางไปท่องเที่ยวและพักค้างคืนที่เกาสงอย่างน้อยหนึ่งคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึง ห้า กุมภาพันธ์นี้จะได้รับเงินอุดหนุนกรุ๊ปละ หกพัน เหรียญ เกาหมินลินผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวเกาสงกล่าวว่าเราจะเพิ่มเงินอุดหนุนให้กรุ๊ปทัวร์วันธรรมดากรุ๊ปละ
我们就加码补助，平日六千元，假日五千元。
หกพัน เหรียญเสาร์อาทิตย์กรุ๊ปละ ห้าพัน เหรียญและหลังประกาศมาตรการนี้ออกมา
遐个补助游览车吼，彼就是渔船吼，俺就有机会啊，人客济，俺就有机会啊。
ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว รวมทั้งร้านค้าต่างๆในเกาสงแสดงความคาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนเกาสงมากขึ้น
补助这样这样好啊，来高雄也是这些景点，我们也希望玩多一点活动，可以给客人体验台湾的文化。
ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูโอกาสทางธุรกิจและหวังว่าผลประกอบการจะดียิ่งขึ้น
可以搭配这边的
จางเมหวานายกสมาคมพัฒนาธุรกิจเขตเมืองเก่าเกาสงเปิดเผยว่า
商家店家做一些设计，这样。高雄灯会今年迈入第二十二年，
งานเทศกาลโคมไฟเกาสงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้
第一次在莲池潭举办，这个不仅仅是给我们在地的
ย่างเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสองแล้วเป็นครั้งแรกที่ย้ายไปจัดที่ทะเลสาบเหลียนซือ
商家或是在地居民一个非常大的一个包。
ถือเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนในย่านเมืองเก่า อัญชันทรงพุทธรายงาน